สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็ จะพาเพื่อนๆไปเที่ยว ป้อมฮวาซองนะครับ นี่นะครับ ก็ไป ผมก็ไม่รู้จะไปไงเนี่ยผมก็ได้แต่นั่งแท็กซี่ไปครับตอนนี้เราก็ นั่งรอแท็กซี่อยู่นะครับ นี่นะครับผมก็นั่งรอแท็กซี่อยู่
어디 어떤 거야 주소가? 음, 방화수류죠.
เดินทางลำบากจริงเลย ไม่รู้ว่าภาษาเกาหลีมันพูดว่ายังไงป้อมฮวาซองอ่ะผมก็ไม่รู้ แท็กซี่ก็ ไม่รู้จักอ่านภาษาอังกฤษเอง แย่มาก เธอ ไม่รู้ว่าแกจะพาผมไปถูกหรือเปล่าครับลุงแท็กซี่ ไป เดี๋ยวไปลุ้นกันว่าจะไปถูกหรือไม่ถูก
갈 때는 주.
들어가면 돈 써야 돼요?
네?
들어가면 돈 필요해요?
응.
어,
그냥 다니는 거야.
그, 그냥 가요?
응.
네.
저쪽에 행궁이라고 있거든요.
네.
거기는 돈 내고 들어가고.
어,
이런 데는 다 그냥 다니는 거야. 공원.
네.
한 바퀴를 딱 걸으려면은 이게 이거 이거 네 시간, 세 시간 걸려. 세 시간.
세 시간?
어. 한 바퀴 이렇게 팔달산서부터 계속 빙.
그거네.
ก็ตอนนี้เราก็มาถึง รอบป้อมแล้วนะครับ ก็ตอนนี้เราก็มาถึงบริเวณรอบๆป้อมแล้วนะครับ สังเกตว่าบริเวณรอบๆก็จะมีแต่กำแพงล้อมรอบเลยนะครับ ทุกคน
여기 내려 또 돼요.
예, 여기 내리.
네.
여기 내려서 여기로 저, 저 위로. 예.
감사합니다
예, 제가요.
สัมภาระเยอะมาก เอาเสื้อเอากระเป๋ามา คิดว่าตอนเย็นอากาศจะหนาว แต่ กลับด้านกันเลยครับ อากาศตอนนี้ ก็พอดีพอดีครับ เอาเสื้อแขนยาวมาหนักกระเป๋าเลยครับ เดี๋ยวขอเก็บใส่กระเป๋าแป๊บนึง โชคดีที่สะพายกระเป๋ามา ไม่งั้นไม่มีที่เก็บเสื้อแน่นอนเลยเพื่อนๆ ไป เดี๋ยวเราไป เดินเล่นเดินถ่ายรูปชมบรรยากาศ บริเวณป้อมฮวาซองหน่อยนะครับ ถ้าใครมาซูวอนก็ พลาดไม่ได้นะครับ เนี่ย ป้อมฮวาซองเป็นที่เที่ยวอันดับหนึ่งของจังหวัดซูวอนนะครับ อันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมมา ส่วนมากผมจะไม่ค่อยมาเที่ยวแบบ พวก อะไรนะโบราณสถานนะผมไม่ค่อยมานะครับ ส่วนมากผมจะเที่ยว ตามธรรมชาติภูเขาอะไรอย่างนี้มากกว่านะครับ วันนี้ไม่รู้ อะไรดลใจไม่รู้ให้ มาที่นี่
บางที การที่เราได้ก้าวเท้าออกจากห้อง นั่งมองสิ่งแปลกใหม่ที่เรายังไม่คุ้นตา ทำให้เราได้รู้ว่าข้างนอกนั้น ยังมีสิ่งที่เรายังไม่เคยรู้จักอีกมากมายเลยนะครับ ผมคิดว่าการที่ผมแบกกล้องและเป้ออกมาเที่ยวด้วยตัวคนเดียวนั้น อาจเป็นปัญหาที่ผมนั้นจะต้องเจอกับตัวเอง แต่พอเราได้มาถึงป้อมฮวาซองแล้ว ทำให้ผมลืมปัญหาที่มีอยู่ในหัวออกไปทันทีเลย
โอเคก็เพื่อนๆครับ พอดี กล้องที่ผมใช้ถ่ายกล้องหลักนะครับ แบตดันมาหมดอีกนะครับ ลืมชาร์จแบตมา เลยต้อง ใช้กล้องโทรศัพท์ถ่ายแทนนะครับ เพื่อนๆก็ ภาพก็ยังไม่ ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยว พาไปดูรอบๆต่อเลยนะครับ ก็บริเวณรอบๆนะครับ สวยมากนะครับ เหมาะแก่การแบบมาเดินเล่น ผ่อนคลาย แบบ มาผ่อนคลายแบบ เวลาทำงานหนักๆมาก็แบบมาเดินเล่น มาผ่อนคลายมารับลม เย็นๆได้นะครับ บรรยากาศดีมาก โอ้ เขาเล่นเบ้ากัน อยากลงไปข้างล่างเนี่ยยัง แต่ยังหาทางลงไม่ได้นะครับ ตอนนี้ คงจะต้องหาทางลงก่อน เดี๋ยวจะพาไปดู บรรยากาศข้างล่างกันนะครับ หาทางลงไปไม่เจอนะครับ ทุกคน ก็โอเค หาไม่เจอก็ไม่ลงนะครับ เราจะเดิน ขึ้นไปฝั่งนู้นต่อนะครับ เราจะไปดูว่ามีอะไร แล้วก็ เวลาก็ <laughs> มีค่อนข้างจำกัดเหลือเกินครับ ผมมีเวลาเดินอยู่นี่อีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับเพื่อนๆ ก็ จะได้เวลากลับบ้านละ ตอนนี้เวลาประมาณ ใกล้จะห้าโมงแล้วนะครับ เดี๋ยวจะต้องรีบเดินรีบ ดูบรรยากาศเก็บซึมซับบรรยากาศแล้วก็ค่อยกลับบ้านกัน ไม่งั้นวันนี้นอนไม่หลับแน่นอน ถ้าเดินไม่ทั่ว เดินขึ้นมาสูงกันนะเนี่ย เดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ เดี๋ยวผมขอเดินขึ้นไป ข้างบนอีกนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะแพนกล้องให้ดูว่า บรรยากาศ ที่อยู่ข้างบน แบบมันจะสวยขนาดไหนนะ ตอนนี้ก็ เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย ดูนะครับ
옆에 카페에서 피크닉 매트랑 세트 같은 거 대여해.
เหนื่อย ก็ตอนผมนั่งรถแท็กซี่มานะครับ ผมได้ถามรถแท็กซี่ว่า คือที่นี่เสียค่าเข้าไหม แกก็บอกว่าไม่เสีย คือเดินเข้ามาไม่เสียค่าเข้านะครับ ฟรี แล้วก็บริเวณพื้นที่จะใหญ่มาก ใช้เวลาเดิน เดินรอบๆอะประมาณสามชั่วโมง ซึ่งผมก็ไม่ได้มีเวลาถึงสามชั่วโมงนะครับ เนื่องจากเราก็เดินไปด้วยถ่ายคลิปไปด้วยอย่างนี้ ก็นั่นแหละครับ วันนี้ก็เอามาฝากเพื่อนๆแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ โอ้โห ลมเย็นดีมากเลยนะครับ บรรยากาศก็ดี ลมก็เย็น บรรยากาศดีเหลือเกิน เดี๋ยวให้ดูรอบๆนะครับ คือผมจะบอกว่าผมไม่ค่อยชอบมาเที่ยวแบบโบราณสถานแบบนี้นะครับ ส่วนมากผมจะชอบเที่ยวแบบตามภูเขาลุยป่าปีนเขาอะไรอย่างนี้มากกว่า แต่พอแบบมาเจอแบบนี้ก็ ก็รู้สึกจะเริ่มชอบนิดหน่อยแล้วนะครับ บรรยากาศดี ก็เดี๋ยว ก็จะเดินเล่นอีกสักหน่อยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ ผมก็ฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ พอดีเวลามีจำกัดนะครับ ยังไงก็ถ้าชอบคลิปเดี๋ยวนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้ามีเวลาบ้างอีกยังไงก็จะมาถ่ายคลิปเที่ยวพาเพื่อนๆเที่ยวไปด้วยกันอีกรอบนะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ